วัสดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีมื้อนี้มาสู้เซียวจ้อยไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เจ้าน้อย
<laughs> เซียวน้อยเออ
ไป นางอ้นไหนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิอันพากันเข้าป่าหาเห็ดป่ะเจ้า
<laughs> เว้า ลงหน้าลงหลังล่ะ ฮะลืมอัดประตูว่ะ
บ่ให้ลูกเขาวัดก็ได้ไปไป เฮาสิพากันเข้าป่าหาเห็ดได้จากพี่น้องเด้อแล้วก็นางอ้นก็ไปนำกันพี่น้อง
สะอ้นก็ไปบ่สะอ้นค่ะ
ไปไปเพิ่นว่าไปไปสวนแหน่เพิ่นว่า อ้นก่อนแล้วล่ะบ่อ้น
ไปหาเห็ดได้เฮ้ยบ่แม่นไปหาเห็ดได้
เออ เอาไปหาเห็ดหาเห็ด
ไปคักๆเลย
<laughs> บ่แม่นไปหาเห็ดได้ไปหาเห็ดได้พี่น้องเอ้ย
ไปหาเห็ดได้
ฟังคักๆกันเนาะจอย
เออ
<laughs> เฮาก็เฮากะตาเดียว
เออเอาใจน้ำกันนี่แหละคะแนนมันเต็มเนี่ย
เออค่อยค่อยกะตาเดียว
คันป้าเห็ดปวกมากก็มีอยู่ถุงยางไปบ่ได้ยาก
โอ้ยเนาะเห็นว่ากันเนาะอ้น <laughs> มัน บ่ยากนะแนวใส่นะเนาะ
เสื้อก็ยัง
อ่ะมาฮอดป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดอนเห็ดเลยแถวนี้นะเลาะโล้นก็จะไปทางใดเลยย่างลงซื้อเลยโลด ดอนเห็ดนะ ลงไปเรื่อยๆโลดดอนเห็ดนะเฮ้ย มื้อวานนี่เขาเอาหลายๆเนาะมื้อวานนี่เนาะ เขาได้คนละครึ่งกระตาได้วานนี่ได้พี่น้องเลยได้เห็ดเฮ้ยเฮ้ยเห็ดแล้วนี่นี่นี่ นี่เห็ดเผิ่งขาวฮะ พ่อเห็ดเลยเด้อพี่น้องทุกคนนี่เห็ดเผิ่งขาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ เด้แม่นอะไรเห็ดเผิ่งขาวนี่เด้
แม่นว่า
เออนี่
ตาเธอดีเนาะ
เอาเฮ้ยอ่ะ
ฮะ เด้ได้ดอกหนึ่งแล้ว
อ่า มันบเป็ดบ่ตัดตัดขี้ดินออกแน่
เอ้า อืมไปเลยจังส้มเป็นหยัง
ออกโลกขี้ดินนะเออ
ขาดผมหลุดว่ะ
เห็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขาย่างไกลเห็ดผึ่งได้นี่ได้นี่เห็ดผึ่งอีกแล้วนี่เด้
ไวก็ได้
เห็ดผึ่งมันมานอีกแล้ว
มานมานอีกอ่ะ
เออมานอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
มานมาน
อ่ะจอยๆอ่ะ
อ๋อเด็เออ โอ้ยเป็นประวัติเลย
เออ
แม่จ้อยแล้วไป
ไป
สอกอยู่กินอุ่นท้องก่อน
พากันหิวเข่าวเลยเด้อพี่น้อง อุ่นท้องก่อน
ตอนนั้นกระเพาะขึ้น
เอออุ่นอุ่นท้องก่อนเผ็ดก็มาน้ำเท่า
นี่ อืม
สบายดีปะลุง
เผ็ดแก เออสบายดีอีกแล้วว่าเพิ่นนุ่งเสื้อแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาหาเห็ดน้ำแม่บ่อยู่น้ำไผ่ได้สะ
เออลาดใส่ระบิเลยเฮ้ยหิวเข่าวเลยพี่น้องเอ้ย เอามายังไปกินข้าวดีแต่เสี่ยวจอยซื้อข้าวจีปาเต้มา
เห็ดกะจี้ปาเต้มา ซื้อกะจี้มาสู้เสี้ยวหน่อยกินนี่แหละ
เนาะ อ่า หนึ่ง
เออ
มากินในป่าในดงอะไรมันจังแซ่บบรรยากาศเนาะ
มันจังแสบดี
ป่า คนไปหาแต่เช้าๆให้เขาไปโลดเลย
โอ้มีแก้วมาจำซะ
เนาะ
ลวกผัก
เนาะโอ้ย
เอาเลยเซียวจับ
เพชรบ่กินบ่นี่
มันกินข้าวผัดเลยเด้ กินข้าวผัดเลยล่ะ
กินกินบันพี่น้องเอ้ยอุ่นท้องก็เด้อพี่น้องเด้อ
กินกิน เด้อนี่เด้อ
พ่อเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
<coughs> ได้อีกแล้วได้อีก
เฮ็ดไว้นี่นะ พ่อแล้วพ่อแล้ว
เออเออ โอ้ได้อีกดอกหนึ่งแล้ว
หาหาแถวนี่เลยเฮ้ยเอ้ย
อืมอันดีโอ้ย
เออ
คักเนาะเฮ้ยเซียว
เออไป หมดแดงหามกูเลยอ้าหมดจ้อย
ฮะ
ก็ตายตายหมดหมดหมดปะโทพบตะกี้นี่พี่น้องเอ้ยเกือบตายแม่นอนกับแม่จอย อืมตัวน้องเฮ้ยเกือบเขาตายเนาะ หมดเห็ดเส้น นี่ยังนะ
บ่
ไป
เอาอีหละ
หมด <laughs> เท่าเพชรก็ได้ เพิ่นก็มานำแต่พี่น้องเลย
ขอเด้อเขาขายนี่
ไป อย่าโตเขาเด้อ
โอ้ที่ได้ โอ้โอ้
อืม
หมดหมดหมดกัน
หมด <laughs> หมดเขาก็นุ่มไปเลย
โอ้ย เอานมเขามันไปหมดเลย
ไปไปย่างไป เออ
โอ้ย
อ่าตัวหมดเทหมดเกยเกยเกยตายแล้วค่อยกัน
หอดนม
เออ
โอ้
โอ้ยหมดเห็ดแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
โอ้เห็ดอีกแล้วเห็ดอีกแล้วเห็ดอีกแล้วจ้าเออ
โอ้สองดอกเดียว
เอาโลดเสียโอ้เห็ดผึ่งด้วยนะ
อันนี้ล่ะ
เห็ดผึ่งขาวเออแซ่บเห็ดผึ่งขาวนี่เลย
เออนี่บ่นี่เด้
เออเอาโลดเด้
เออเห็ดเพิ่งเนาะอันนี้
โอ้เห็ดอีกแล้วอ่ะ สองดอกเลยวะ
สองดอก
เออ ไผ่นะ อันนี้คนนะ
อ้น
คนมาเห็ดได้นะเด้
นี่เด้เฮ้ยเห็นอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นี่มานแล้วมานแล้วได้บาน
เออเห็นอีกแล้วมันแล้วเจอจอยเห็นแล้ววันนี้ <laughs> มันแล้วกูนะแม่
โอ้สองสอน
สองซ้อน
คันทึกเลขก็เป็นสองสอนเพิ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เอาขี้ดินออกเด้อ เอาดินออก
อันเด้
อันนี้เคยคนเขามา
เออ คักเนาะเฮ้ย
ได้บ่เห็ดนั่น ได้เคยคนเขามาหาเฮ้ยไปถามเขาดูเฮ้ย
ไปเขาตัดพื้นที่บอก
บ่เขามาหาเห็ด ได้บ่เห็ดนั่น ฮะ ไม่ใช่ อะไรได้ได้นะเขาอะ ขี้ตัวบ่เนี่ยดิบ่
เอ้ป้าไว้นี่ป้า
ฮะ ไม่ใช่เห็ดนะ ไม่ใช่เห็ดเจ้านะ
เออสบายเนาะ โอ้ใหม่แถวนี้เฮ้ย
เออเรามาตัดไม้เลยเฮ้ย
อืม เออคักเลยเนาะ
อ่าต้นดีเด้
โอ้
เอาเอาเอ้ยเห็นแล้วมันแล้วมันแล้วเอากี่ดินออกเด้อเราพันอยู่นี่เรายังบ่เห็นเนาะ
โต มันแล้ว มันแล้ว
หาแถวเลยใช่
สามซ้อนเลยเห็นบ่
สามดอกเห็นเลยได้แล้วสิ
โอ้ยถึกเลขสามโตเลยบัดนี้
เสียวจอยหมานอะไรบัดสิเห็นเห็นเห็นละโงกเด้อพี่น้องเอ้ย
ปาดโถพี่น้องเอ้ยแต่แม่นมันคักเบิ่งแม่
นี่เอออ๋อเตอ
โอ้ ยเห็ดหยังเสียวนี่
เห็ดละโงกเหลือง
ละโงกบ่แน่ละโงกเพิ่งเลยนี่เนาะ
เออเห็ดละโงกเหลืองมันเห็ดละโงกผึ่งมันซะ
โอ้ แม่นว่ะ
อ่าป้ายังคือโดย
โอ้ย
ป้าตัวเออ
งามอหลีเนาะเสียว ปาดเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
มานแล้วมานแล้วเฮ้ยปะเลาะเลาะหาเลาะนี่เด้อ้าคนเหยียบมันเฮ้ย
อืม นี่ โอ้ยโตไปเหยียบมันบ่
นี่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 โอ้ บงกินมาเลยนี่นี่
โอ้ยโตก็ได้เนาะไปเหยียบเห็ดเหยียบหาวระบาดนี่เบิ่งมามามา
นี่ บ่แม่นบงกินเด้เฮ้ยนี่เด้
มองกินบ่
แถวนี่ละดอนนี่เลย
กินบ่หมดติเฮากินตามลังเลย
อย่าไปจับบ่วงคันนะคะ
เอาแหละ
บงบงได้เฮ้ย
โอ้ยบงนี่เด้มันมากิน
หาอีกนะไม่หาหมูมันมันมีหมูได้
ไอ้ยามันแล้วเฮาจับเอาเห็ดมัน บงกินแล้วได้เสีย ตัดออกเนาะ
หาหมูมันจอยหาหมูมันจอย
หาหมูไว้มันต้องมีหมูนี่
เออมันต้องมีหมูมันเฮ้ย
เตาะไว้แม่เพชร เตาะหมูมันไว้ เห็นแล้วบอกเลย
มีหมูแล้วนี่
มันเลย
เออมันมันต้องมีหมูมันเฮ้ย ออกเลยเด้ ไป
โอ้
เห็นบอกหมานเลยเด้เฮ้ย
เห็นละโงกออกแล้วได้สุด
เอาได้เอาดีๆมันเละได้ไหนมันเละได้
เหลือ บ่เหลือบ่
เฮาแยกกันหาคนละป่าเด้อพี่น้อง <laughs> ยังอันยางลงรีบๆเด้อ เดี๋ยวสิห้องเอาดอก ยัง เฮายังบ่ทันฮอดเถียงสะพอนเด้อพี่น้องเด้อเถียงพ่อใหญ่พงเขายังบ่ทันฮอด เดี๋ยวเฮาฮอดเฮาให้พร พาเขาไปหาอีก หาแคมทางคือกันนี่แหละหากันสิ ให้โชคให้มันในทอนเนาะ เอ้ยป้าเบิ้งเบิ้งป้า งามมาลิ
โจโกอยู่เชียว้แม่
ใส่เบิ้งโอ ยตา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 ย
พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่เห็นบ่อย่าพาอย่าพา
อันนี้แหละของแท้นะนี่เด้
เฮามาทีหลังเขาเขาได้ได้เอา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 เชียว
เรามาทีหลังก็ยังคอนยังเฮงเลยนี่
<laughs> เพิ่นร้องเพลงอีกพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดดอกหนึ่ง สี่ดอกได้เนาะเว้ยเนาะ
นี่เรื่องนี่ตัดมือนี่เฮามาหาเห็ดบัดนี้
ไปไปอ้าหมานอะไรเอาขี้ดินออกแล้วเชียว
เรียบร้อยละ
ค่อยๆว่างเด้อครับมันเละเด้อเฮาบ่ได้กินนะ
โอ้คอยแล้วเฮ้ย
เอามาคงกินเท่าพรน่ะมา
เออกูก็ว่าอยู่ดอกเอา
เอามามามา
บักเพชรมึงกินใบอุ้มเอาน้ำนี่เอา
อุ้มเอาเพชรเพชรอุ้ม
มันสิถือเห็ดมันสิ
เออมัน
นั่น แห้งแท้ๆได้
โอ้ยเห็นแล้วหมานแล้วโคกนี่แหละพี่น้องปะเลาะลงไปเฮา
โอ้มานแล้วโอ้ยเห็ดลงโงกคักเนาะเฮ้ยเชียว
เออคักจังว่าลายเด้อเฮ้ย
แม่นบ่เห็ดลงโงกนี่เชียว
ปะนั่นวะเฮาสิบ่ทันเขาเฮาทันอยู่ดอกเฮ้ยเอ้ยเขาบ่เห็นหมดดอก
โอ้ ย อ้าวก็ขอน้ำเพิ่นเด้เพิ่นลงหูลงตาให้เลยเลย
เนาะ
อืม
เฮาทันเขาอยู่
นั่นอยู่โอ้ย
เฮากับ หาแต่เฮา เออ
อ๋อคุณแม่เห็นว่าก็ได้
ให้กินน้ำแน่เด้อ
เออบ่ได้เคย
นี่นี่เฮ็ดละโงกยังนี่ นี่นี่นี่
แน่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  ของแท้บุออกมาแล้ว
เฮ็ดละโงกเบื่อได้เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
ห่อยเบื่อปะเชียวเบื่อละยาได้เหรอ
บ่กล้ากินตัวนี้ฮะเบื่อได้ตัวนี้
มึง
บ่เอา
ในเฮ็ดดินวะเชียว
บ่เฮ็ดละโงกขี้กระเดือนบ่เอาเฮ้ย
เออขี้กระเดือน
เฮานี่ก็ห่วงของกินเท่าพรพี่น้อง นั่นเอาเอาขนมแล้วครับ อันออมซีดมาให้เรา ก็ยังห่วงของกินพรอยู่เนาะ เฮ็ดแถวนี่นางอ้นเพิ่นสิได้อยู่บ่เนาะนางอ้นนี่เนาะเฮ้ย ลงกันกับนางอ้นเด้อเด้อพี่น้องเด้อลงกันแล้วนี่ ลงกันแล้วฮะ
เชียวเอ้ยดอกบักใหญ่อีกแล้วนี่จ่าบักเพชรได้บัดนี้น่ะ
ใส่ใส่ ใส่ใส่ของกุย ใส่ใส่
นี่
เฮ็ดหยังอ้า
โอ้ย
ย
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเอ้ยถ้ามาคูนแท้บักหลาโอ
อันนี้เท่าเพชรเด้อนี่เท่าเพชรเห็นได้ดิ
้ย อี
อิ๊วบ่เชียวเอ้ยฮันดิ
มาแล้วมื้อนี้ ยิ้มยิ้มยิ้มเนาะเผ็ด
เอ้ ย
ว้าเก่งอะไรบักหลาหาเห็ดเออ
เออ
งามมาเลยเชียว
นี่ยังใครคนบ่เอามันมานำเนาะ
เออตอนนั้นเมื่อไม่เผ็ดเมื่อไม่เผ็ดว่ะ
อืมนะ
หาไข่มันไหนก็เชียวมึงก็ได้
อันนั้นโอ้ยเห็นบ่ยังบ่าเฮาบ่ จะมี ประเทศไทย
นั่นเห็นบ่ไผมาก่อนก็มาโลดเด้อบ่แพ้ซุมข่อยเด้อ
อ๋อ นี่ขอคนตรงได้เห็นบ่
อืม โหจริงๆอยู่เฮาเนาะเฮ้ย
เออ
ในป่าเนาะ
ได้แล้วขอบใจ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วในกระตา
มา สิมาสอกอัน
โอ้
นี่ดิ
เออนี่เด้พี่น้องฮะก็ได้ซ้ำนี่สิพ่อแกล้งอยู่ดอกไปเอาเลาะไป
หลายๆเติบแล้ว ไปไป
เราขึ้นเทินเลยฮะมานี่ พลานหินนี่แหละก็อยากนั่งพักพี่น้องเอ้ย
กินมาลูกกะทิกะปูแซ่บ
เย็น เฮ็ดบดเอาไม่เสียวนี่เฮ้ยเสียวเฮ็ดบดเอาโลด
โอ้ตาดีเลย
อืม
เอาหันแล้วเว้ย
เอาแกงผสมกันเนาะ
โอ้ย
บ่เท่าบ่
ตัดหลดแล้วไปเซน้ำเอา
อืม
อันดี
ไปบัดนี้โอ้เสี่ยวจอยพ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเพิ่นพ่อเฮ็ดหยังดีไปเบิ่งกันเนาะ พ่อเฮ็ดหยังเด้นางจอย ใช่เฮ้ย ข่อยก็อยากหาเฮ็ดแน่อยากเลี้ยวเบิ่งแน่นี่ หาในไสแหละ อย่าพาวอย่าพาวกำลังไป กำลังบุป่าไปอยู่ใจเย็นๆ อยู่ไสแหละเออ ใช่ โอ้ยเฮ็ดดินเฮ้ยเอาเลยป้า เอาเฮ็ดดินเฮ็ดห่านเฮ็ดดินเลยเฮ้ยอันนี้เอาเลยเอาเลยนี่
นี่บ่เอออันนี้ก็แมนบ่เซียว
โอ้ยแม่นหมดเลยเฮ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
อืม
เฮ็ดดินเด้อพี่น้องเด้อเออ
อันนี้บ่เออนี่ดิ
เอาเอาเสียเอา
นั่นแหละยังวะ
เอาเสียเจ้าเห็นเดินเออเขาต้องเคลียร์เด้อเฮ้ยเนาะอันนี้เนาะ
เที่ยใบมันออกเลยเห็น
เออเขาบ่เคลียร์เขาบ่เห็นนั่นนี่เด้
เออเขาคือว่าหอมแท้ว่าแถวนี้
อืม
หอมเห็ดอ๋อเห็ดดินเนาะอันนี้เนาะโอ้
ป้าเอามือหนึ่งเออ เอาเคาะขี้ดินออกเลยเด้อเฮ้ย
น้องเอ้ยแม่จ้อยหาก็เข้าป่าโคกอันนี้นี่แหละชุเถื่อ
เคลียร์ขี้ดินออกเออ ฮักฮักก็เคยเข้าบ่
หาอยู่แถวไกลมีแต่หาเห็ดปวก
เออ
บ่เคยหาเห็ดอันนี้จักเทื่อ
เฮ็ดดิน ป่านี่มันมีเห็ดละโงกเห็ดถ่านเห็ดดินเฮ้ย
เอออืม อันดี
นี่โอ้
อืม
หลายๆเติบได้พี่น้องเอ้ย เคลียร์ออกอีกเบิ่งดูเฮ้ย เคลียร์อีกเบิ่งดู
ตาดีได้นี่นะ
เออ เคลียร์เนาะเขากำลังคอยกับนักน้ำของกินเท่าพรพี่น้องบ่แม่
เออ
เขาลดเออ
ห่วงเนาะ
อีต้นเขากินเนาะอ้อมซีนพี่น้องไว้เอามาให้เพิ่นกินนั่น
ห่วงเลย ห่วงลูกชายเพิ่น
พุ่นเฮ้ยพุ่นพุ่นเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่พุ่นพุ่นเขาไปเบิ่งดู
มันต้องมีหมู่มันเนาะ นี่ได้เห็ดอ่ะเห็ดหยัง
บ่แม่นบ่แม่นนั่นนะ บ่แม่นจ้ะ
ถ้าเอาเลยได้ดอกหนึ่ง แม่นมันเออ
บ่เอาก็ได้ทิ่มรถนั่นนะฮะ
นี่ได้อันนี้นี่ได้ใส่ทิม
ใส่ใส่เบิ่ง
นี่ได้
ทิ่มมันบ่แม่น
ทิม อ่า
เฮ็ดเบื่อนะ
แม่นั่นหรอบ่
เออ เฮ็ดดินได้พี่น้อง ฮะ เอาเหี่ยวบ่ได้ขึ้นมาเห็นเฮ็ดซะดอกปวดเหี่ยวเพิ่นว่าเจ้าเฮ็ดว่า นางอ้นสิว่าคือบ่ห้องกันแน่ลงกันนางอ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลงกันแล้วไปจักเพิ่นไปทางใดห้องก็บ่ขาน ไงห้องหาเลย อ่าเฮ้ยเฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจ้อยจ้อยจ้อยนี่อะโกยเฮาเอาต้องกวดเบิ่งเด้อเฮ้ยเด้อนี่นี่ มามามานี่นี่ พี่น้องเอ้ยนี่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 อ่ากวดเอานะพี่น้อง นี่นี่ดิจ้อยจ้อย กวดเอาเสียวกวดเอาจนเต็มเลยนี่มากวดเอาไว้ไว้ไว้
เห็นบอกเขาว่าแล้วมันต้องมีหมู่หั่นดิ
นี่นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่นี่นี่เด้เด้เด้นี่เด้
หั่นดิมันต้องมีหมู่ยังวะ
เอา เอาต้องกวดเอาได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
อืมปวดเอาได้เลย
นี่นี่นี่อะไร
หมู่ออกหลายอยู่ได้นี่เนาะ
นี่ ออกหลายอยู่เลยเฮ้ยเอาไหมเฮ้ยนี่นี่อ่ะ
อืม
อ่ะอีกส่วนให้เด้อ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะจ้อยจ้อยอ่ะ
ส่วนมาก โอ้สิได้กระตาหนึ่งละพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เอากระตาหนึ่งเขาจากเมื่อเนาะ
พอลุงพงเพิ่นก็ให้อลีเนาะ
อืมเพิ่นให้นี่เด้
พอแน่ว่ะ
เอากวดกวดกวดดิเอาเสียบมาเสียบ
เจ้าป้าเจ้าเขานี่ เพิ่นก็ให้เด้นี่
บ่แม่นเฮากายมาดนแล้วบ่น้อยเนาะ
โอ้นี่แน่นี่ วิธีอันนี้นี่แหละเสียเอ้ย
เฮ็ดดินลายแถวนี่เด้อเฮ้ยเด้อ
เฮ็ดดินได้นี่นะ โอ้
หา เขี่ยเอาใบตองออกเลยพี่น้องเลย
ใบอันนั้นมันปกเลย
ใบไม้มันทับถมมัน
มันบ่เห็นละบ่
นี่
แน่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 เห็นบ่
ใส่ เฮ็ดเออ เออแม่นได้อะโก้นี่เด้
แน่แน่เที่ยวอันนี้นี่เด้
เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเบื่อนะบ่เอานี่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 
เออ
โอ้ยเฮ็ดเบื่อที่นี่เบิ่งดูเฮ้ยอ้ายเฮ็ดละโงกเบื่อเฮ้ย
เฮ็ดเบื่อติ เออนี่บ่เออแบบนี้แหละอันคนเอาละเบื่อหั่นน่ะ
เฮ็ดละโงกขี้กระเดือน เขาเบื่อตายได้แบบนี้แบบนี้บ่เอา
โอ้ ยิงแควสนามมะพร้าวเลยเนาะ
<laughs> กวดหาหน่อยเด้อ แม่จอยว่ายันยิงเขียวชนะมักพร้าว เอาได้กวดหาเด้อเพื่อจ้าพี่น้องเด้อเฮ็ดนี่เนาะ ไปเลาะลงไป
ตายไปเลย
เลาะขึ้นบ่เฮ้ย ทางเลาะลงเนาะ
เออเออโอ้ยหมดแม่งหมดเยอะเยอะเอ้ย
<laughs> ฮะ ไปไปเลาะไป
ไปมาไปมา
เออคันบกวดก็บ่พ่อมันได้นี่
เห็นบอกเขาจังเอาเสียมเอาหยังมา
เออเอาเสียมากวดเบิ่ง
เฮ้ยใบใหม่หุ้มนั่นนี่แหละมันกำลังออก
เมื่อเขาก็หาหาขึ้นเมื่ออีกเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
โอ้ย ฮอดเทียงลุงพงได้จังไดพี่น้องเอ้ยย่างหลับมาก็จนฮอดเทียงเราเลย จ้อย เชื่อเลย ฮอดเทียงลุงพงเลยนี่เด็ก พอดีฮอดเทียงสะพอนเลยพี่น้อง ย่างหลัดไปหลัดมา เขาอยู่ปะ อ้าวของกินสิเน่าเลยบัดนี้
นั่นแหละ
อ่ะถือนะ
มันสิบูดหั่นแหละเสี่ยวเอ้ย
บูดกระยามันได้
โอ้
เอาบ่ซะเขาจะบ่เอาของเราบ่
เออ
ออกได้คอยหลบเป็นเวรเป็น
เออ
เฮ็ดละโง่เด้
มันสิบูดหั่นแหละโซเขามานี่
ก็หน้าก็มาพี่น้อง
แนวกิน
มาพ่อเมียว่าลงกันวะ
ฮะ
ว่าลงกันสบายดีพี่น้อง
นั่นดิ
เออได้อยู่เนาะ
เฮ็ดละโง่ก็มีได้อยู่ทางหลุมนั่น
โอ้โหเนาะ
เออพี่ไปเลาะทางนี้เห็นนี่พรบ่อยู่ซ้ำเขาผัดเอาเอาของกินมาให้
อ่าละกิน บ่กินว่ะ
ที่รอต่ออยู่บ่นี่
บ่กินแม่กินได้นี่
ห้อยไว้ที่ไหนน้อยเนาะ
เออ
บ่มีคนอยู่เสียงลุงพงกัน
สิห้อยบ่หรือแนวใดมันงามเนาะ
อ้นก็หลงกันนี่แหละ
เอาสิเนี้ย
หนีปะข่อยโอ้
สิเมื่อเลยสิไปต่อ
เกี่ยวไปอยู่ทางใดซะ
เฮ็ดละโงกอย่างอันนี้เฮ็ดละโงก
ข่อยก็งมเอาเห็ดขมอยู่เห็ดละโหกขาวนี่เห็ดละโงกเหลือง
เฮ็ดละโงกขาวเฮ้ย เออเหลืองเออ
บัวว่าเจ้านี่
พอผัวเมียนั่นตัดใหม่อยู่หันก็ยังบ่เห็น
พากันเห็นเออ เขาบ่เห็น
เออข่อยก็โทรหาผัวข่อยมาหับข่อยแม่ข่อยลงป่าแล้วว่าซั่น
ค่อยว่าเอ้า
ตกลงสิเมื่อบอสิไปหาต่อนี่
หาที่อะไรต่อไปไปหาขึ้นเมื่อบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยอันน่ะของกินเอาไปห่อยไว้ซะแล้วก็แล้วเนาะ
ต้องกินอิหยังเลย
มันสิบูดในตีแกงหน่อใหม่หั่น
คอยเอามาให้ อ้อมซีนเอามาให้เฮาพรเขาก็เลยเอามาห่อยนั่นให้เขาไปเ
เมื่อบ่เพชรเมื่อบ่
หั่นดิ
ขาเขาก็บ่มีคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเถียงลุงพงกันนี่
ข่อยได้เห็ดขมไปแล้วนี่ดิ
อืม เบิ่งของนางอดนะเบิ่ง
เห็ดขม
เอ้ยมีแต่เห็ดขมเบิ่งของสุข่อยแน่เด้พี่น้องเอ้ย
เออ มานเลย
<laughs> หมานได้
บักเพชรก็เห็น
เพชรก็เห็นข่อยก็เห็นนางอะไรก็เห็น
แม่ก็เห็น อืม
ไปสิเมื่อนี่บ่มีสิเมื่อบ่
เพชรเมื่อนะไม่เพชรคันเมื่อยอะลูก
ไปแม่เมื่อแม่เพชร
เมื่อไม่คันเมื่อย
เมื่อแล้วนี่มันแม่แล้ว
ฮะ
หาทางใดเกาะพี่อีก
พี่อีกวันนี้พี่มัน
หานี่ไปแล้ว
พี่
ออกแต่ขึ้นเมื่อเลยเฮา
ซุ้มพี่เจ้าหาแล้ว
หาแล้ว
หานี่กลับขึ้นเลย
เออหาในครับคืนเลย
ตอนก็ที่ขี่รถหา
ของกินลุงพงนี่บ่มีคนอยู่เฮือนซ้ำเขาไปหาเห็ดเขายันแม่นเนาะ ไปไปเฮากลับไป
เฮ็ดกลุ่มเงยกลุ่มเงยอยู่
ฮะ เอาไปห่อยไว้เนาะ
อันนี้บ่หัวเห็ดนะเออเห็ดหัวคือว่าเป็นเฮือนไหนเนาะ
เออ เออแม่นแหละ
เออเมื่อแม่นว่าเด้เฮือนคนนี่เนาะต้องมีหัว
เออ มีหัวแล้วมันมันไปตาเบิ่งโลกคันมีหัวอะไร
เนาะ แมวมันน้อยบอก
มันคือว่ามันเป็นตาญาติโลดคันมีหัว
เฮ็ดหัวเราบ่มีไผกล้า
อืม
อืม
ที่สร้างนั่งหายก็บ่กล้าเขา
แม่นในหลอดแถวหัวพี่เนาะ
อืมมันเป็นเขตเป็นแดนของเฮาเด้แล้ว
อืมนั่นแหละ
อันพี่ย่านในคันมีหัวมีแขเนาะ
อืม อันบ่มีหัวฮะ
เป็นได้เมื่อยบ่เพชร
อืม เมื่อยบ่ลูก หืม
ไปเอากลับไปบัดนี้ไป
ไป ขนมมันยังอันนี้
อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขนมมันยัง
ขนมให้เราปิ้งกินได้แซ่บได้เฮ้ย
เออ ขนมละลา
ขนมมันต้น
ขนมละลา
เออ ป้าพรบ่ได้ไปหาเห็ดบ่ อะไรเห็ดออกคือบ่ไปหาหากัน
นอนเผาเฮ็ดได้
นอนเผาเห็ดบ่
อ้าวก่อน
อ่า
อ้อมสิ้นอ้อมกระดูก งัวกระดูกควายข่อยเอามาให้ข่อยซื้อมาจน เอา
ขอบใจด้วยแม่น้อย
เออ <laughs> บาปนี่เห็ดเราข่อยหาเห็ดไปไป
บ่ได้ไปหาเห็ดบ่ หืม
แม่พาเราไปเอาเห็ด
ไปพร
อยู่ไสแถวใดมีหั่นแถวใดมี
เมื่อยบ่เลือกเป็นอะไรไข่บ่
แถวใดเห็ดมักออกสิไปเบิ่ง สิไปหาเออแถวนี้เส้นนี้เส้น
เอากระเซ็น
เส้นพี่
เฮามา
เฮาหามาเลยเด้
ได้สะ
หามาแล้ว
เส้นพี่บ่มีบ่ เส้นมาเพชร
อันเส้นนะเด้จ้ะ
เส้นนี้มีบ่เส้นนี่
ลายพระบ่บอกไป
พรพ่อเด้
บ่พรเส้นนี้มีบ่ มีบ่เส้นนี่
เส้นนี่เด้ นาน
นี่บ่มี
บัดเมื่อเมื่อทางเก่าเลยเนาะ
มันหูจักได้เออ
เขาบอกกระยองการเพื่องเลย
ก้านก็มันบ่เบิดยังมากลายนึงเห็ดไข่มันน่าก็ขึ้นเฮ็ดละโงกนะ
แน่ บ่
เอาว่าอุลีบ่ล่ะ
เออว่ะ
แม่
เออ
บ่พ่อได้จ้ะ
ดอนมันได้ดอนเฮ็ดละโงกเลยดอน
จัก
เอาลูกมาบ่นะ
จักละอย่างไปใช่
ไปพรพาไปหาในแป๊บหนึ่ง เฮ้ยให้พรพาหามาจากหมานเฮ้ยหมานเด็กบุญนี่
เอามันบ่ได้ไปที่มันเมื่อยที่บอก
นายพรานได้นะ
เมื่อยบ่
เฮาหาแล้วเฮาเมื่อเลย
เออ ฮะ เออเออ
ไปเฮาหาแล้วเฮาก็เมื่อ
โอเคโอเคเอาแม่ขนมนะเอาแม่ลูกเด้อ อ้อมก็อันอ้อมซีนเด้ออ้อมอ้อมกระดูกงัวกระดูกควายเด้อ
เดี๋ยว
มีแต่ซีนนะอุ่นกินเด้อ
เดี๋ยว
อุ่นกินโลดนั่นคอยว่าบ่มีคนอยู่ก็มันเอาจ่อยเนาะ
อืม
ห้องอ้นมาได้ไหมจ๊ะ หาขึ้นเมื่อทางนี้เลยนี่จ้ะ
ตะอ้นหาขึ้นเมื่อทางนี้ทางนั้นบ่มีถ้าพรบอกน่ะ
มีบ่พรด้วยนี่ใด
ทางนั้นบ่มีมันมีทางนี้ทาง
เขาการ
เขา
ตรงไปมานี่
ก้านกะบางเถื่อมันมีก็มีฮะ
จะเจ๊ เขาการจะเจ๊
บอก
เออป้าเขามาก้านจนแจ้งให้นั่งก็ได้เคยพักผ่อนก่อนนะ เว้าพื้นเว้าแฟนก็เดี๋ยวจังย่างเมื่อ เออ
เจ็ดเจ็ด
เออบอกพร
เออให้คนไป
ยันเขาละ
เออเลยบ่อยากไป
ขึ้นเมืองเฮือนเลยเนาะ
อยากเขาหลัก เรามาที่ไสนะฮะ
บ่พรว่าบ่มีว่าสันทรายนั่นมันมีแต่ทรายนี่ว่า
กลุ่มเขามาเนี่ย
ฮะ
เขาเป็นกลุ่มไป
ว่าบ่ได้เนาะมันออกก็มีเนาะ
อะไรเอิญที่หมู่บางเน็ตเนาะ เขาในรถไทยเขานี่แหละ เขามาแต่ไส
กด เขากดเอาตัวใหม่
เออเขามากวนเอาไม้ มามากับไผนะ เฮ้ย
มันก็ยัง
เราว่าเราบ่อยาก ไปคันว่าคันว่า
แม่ยิ่งเมื่อกี้มันไปขี่รถออกไปฮะ
เขาหาเฮ็ดน่ะ
เออ
คนมาให้เขาเขาได้อะไรเนาะ
เห็นอันเรืองๆอยู่ตรงยางเมื่อมันเห็ดว่ะเออ
เฮ็ดเฮ็ดเมื่อไหร่ เขาหาดอนนะก็มี
อยู่เตะอือ
เราขึ้นไปพุ่นเลยเนาะน้องพรเนาะ
เป็นธงคนละมือ
แม่นบ่ฮะ
อืม
ไปซะ พรเพิ่นอันเผาเฮือนเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นย่านเขามาลักของ
อืม
เรื่องของเรื่องของเขามาเอา
ตักไก่นะ
ไม้เอาตอกไอ้รถไถเขานี่เด้
เด็กใกล้เห็นไหมเขาใกล้เห็นไหมแมนล่ะ
เออเผาเป็ดเผาไก่แล้วนี่แหละเราเลยบ่ได้ไปนํพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาค่อยไปก็เด้อสะพรเด้อ
ไปลูก
เลย
ไปซะเฮาไป อันเด้ออ้อมแกงอันเด้อคนละอุตส่าห์ถือมาเจ็ดเหมือนขนมนั่น ย่างกินเด้อ อ้อมสิ้นได้ดากระดูกงัวกระดูกควายด้วยนะไปพี่น้องเอ้ย นางอ้นอยู่พุ่นเลย ป้าก็เฮ็ดแล้วนะ
ว้าทุ่งงามอ่ะดี
นี่นะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย
อืม
งามแท้ๆเฮ้ยเชียวเอ้ยมึงแม่
นี่
อ้าโถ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 มึงแม่
หมานเนาะหมานเนาะหมานนี่แหละนี่เด้เฮ้ยนี่นี่เองนี่
มาน นี่แหละหากินกับมานนี่เด้
หมานเลยให้เขากับนางจอยนี่เฮ้ยดวงกูกับมึงเข่ากันเด้อเฮ้ยเด้อ
เออ เออเข้ากันเนาะ
ไปหาหยังก็พอได้เนาะ
เออ อืม
บ่ตั้งเว้าเด้
เลยนี่โอ้เสียวดอกบักใหญ่โอ้เสียวเอ้ย
ฮันเด้อู้
ห่านเทนโตละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ป้าดบักลายๆเฮ้ยเสียวนี่
ใส่
อุ้ยเบิ่งหั่นนี่
สองดอกบักหลายๆ
เบิ่งอี เราเอาควันมันเด้
ว่าเอาควันมันนี่ป้าพี่น้อง นี่เขาได้เฮ็ดทางเฮ็ดละโงกเฮ็ด
เบิ่งควัดเบิ่งก่อนเด้อเคลียร์เบิ่งก่อนเด้อบางเทื่อมันหลงอยู่นี่เด้อ
เฮ็ดดินไป
ไปไป
ผู้แหละเนาะดอนผู้เนี่ยให้มาได้เต็มกระตานะเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
โอ้คักอะไรเฮ้ย โอ้คักมันเหย
เนาะอดไอ้ออน
หุ่นน่ะ
เออไปไป หาแน่ค่อยเอาเฮ็ดก่อน
ข่อยต้องไปมาน้ำเราค่ะ
เออ หมานอยู่ได้
คนก็อีท้องเห็นเอาเห็นเอา
เออ ปีนี้นางท้องบ่อยู่เนาะ นี่แต่เสี่ยวจอยอยู่ เออเขาอยากไปซื้อเฮ็ดอยู่พุ่นได้อ้นเนาะขี่รถ ขี่รถใหญ่ไปซื้ออยู่พุ่นเนาะ
เฮ็ดละโงกฮะ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดยังหลายเฮ็ดแหละ
เออไปเจ้าไปก็สิไปน้ำดอก
ซื้อมาหลายๆรถเฮ็ดละโงกเนาะ มันมันถูกบ่ อันนั้นก็เจ้าว่าทางอันบ้านอ้นน้อยละหลายหลายได้อ้นเลย มันออกนะเฮ็ดละโงกนี่เออ อย่างน้ำหลังกันได้บัดพี่น้องเลย
ตอนนี้ไปหาอยู่แถวนั้น ธรรมชาติก็งามแถวนั้นเนาะ
เอองามก็งามทางนั้นนะ
น้ำมันน้ำมันก็บ่ได้อึด
นี่ยมมาลาดพูนเลย
เนาะจักรจอกจักรจันทร์ก็บ่ได้อึดกินแถวนั้น
เออ บ่ได้อึดกินทางนั้นเนาะมันยังมีป่าอยู่เนาะ
เออแม่นน่ะ
อาหารป่าเนาะ
หึ
เฮา
เออเอาหน่อยเด้อ
ปวดหรอบอก
เออ ไป
แทงปักตีนเพิ่น
แม่ก็อดเอาเลยเนาะ แต่ได้เมื่อยก็อดเอาเลยลูกเฮ้ย เออ
เห็ดอีกอยู่บ่เนาะเห็ด
แม่
ยังนะ
ตรงแบบ
โอ้พี่น้องเอ้ยนางพักผ่อน
ตรงปาด
พากันเมื่อยของนางอ้นพักผ่อนเฮ็ดเอาก็โอเคเด้อพี่น้องเด้อมันฮะ
ตรงปาด
สิได้พากันเมื่อเนาะอ้นเนาะ อ่ะ
เพิ่นพ่อเขาจังไปเอาใหม่อยู่โคก
ป้า ผักติ้วแดงนี่เอาเห็ดยังผักติ้วแดงทิ่มซะเอา
เป็นหยัง
เอาผักติ้วขาวเอาไป เนาะเฮ้ย
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นม่วนเอาแต่ผักติ้ว
ไปไปเก็บผักติ้วขาวบ่อึดพุ่น เฮ็ดเขาก็ได้พอแกงเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันบ่แซ่บบ่
ออกบอมันบ่แซ่บมันมันมันออกคนละรสชาติมันฝาดฝาดสมฝาดฝาด
มันก็ส้มคือกันน่ะ บ่
เอาบัดนี้เฮาก็สิได้พากันพักผ่อนแล้วก็สิได้เมื่อหมุนเขาเผ็ดไก่แม่เจียอะไร
เออ
จะได้ให้เหยียบน้ำบ่
เอาน้ำปักอืมเยียบน้ำ
มันก็พ่อเฮ็ดได้อ้นเฮ็ดละโงกมันว่า
น้ำแถว เยียบละ
เฮ็ดเฮ็ดละโงก
<laughs> เบิ่งทรงเพิ่นเนี่ย
น้อยๆนะ
เฮ้ยเจียว
มันเฮ็ดเฮ็ดละโงก
เบิ่งทรงเพิ่นลมนี่นะ
เออ ถูกเลยนะ
มันก็เห็นเฉยเนาะน้อยๆ
หัดเอาเอาเออ
<laughs> มัดเอาให้บ่ทรงนี่ก็ได้
อืม
ดีกว่าบ่เอามันมานำเด้อ
ลมเด้อ
ดีกว่าบ่
สายตา
ทรงย่านเฮ้ย
มานะเออ มันเห็นสองดอกผมจะได้สะ
โอ้ยเบิ่งนี่
ลายตา
เออเฮาก็ไล่เออ
เซียวทรงลูกชายโต
อ้าวเพิ่นเป็นหยังไงส่งผลงานมันเลยปลูกอะไรเอา
บ่
มัดอรดมัดอรดเออ
เอาไปพอละ
มันก็ได้เรื่องอยู่เนาะมาหน่อยโอ้เย็นมีแห้งเด้พี่น้องไงเออ
โอ้เพิ่นก็เห็นได้เห็น
นั่นเฮานั่งพักเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อนั่งพักเมื่อย
ตาเพิ่นก็เห็นได้เนาะตาดีได้
นั่นแหละ
บายบายแม่ลูกบายบาย
คือบ่แก้ออกบ่ฮ้อนเด้ออ้นเป็นนางดอก แก้รดฮ้อนแท้ๆเหือออกจนผดจนเต็มหน้าเจ้าน่ะ
รู้จักความละเด้เท่าเพชรก็ได้สบายดีปลาลุงละเด้เนาะ
แก้ออกให้ถึกลมมันมีแห้งบัดเมื่อเขาจัง ขาดเออ แก้รดเสือไปนี่มันจังเย็นจ้วยเราเลยนะ
เออ เท่าเพชรรู้จักความละได้เนาะ
เออฮันเด้ มีแห้งบ่บัดนี้
นาอ่อนอุ้มทุ่มได้นาสะอนน่ะ
บัดเมื่อแล้วจังห่อแล้วก็ย่างเมื่อ
ฮะ
นาอ่อนอุ้มทุ่มอยู่เนาะ
มาอุ้มทุ่มอยู่เลย
มันเป็นนาดอกบัวอุ้ม
หนานั่น
เออ
ทุ่มอยู่
เราคนขาวเว้ยเนาะหน้าเราอุ้มทุ่มอยู่
เออ แล้วก็เห็นดีเนาะ
เพิ่นสะอ้อนหน้าเจ้าเพิ่นว่า
อือ ปันสาวหน่อยขึ้นไม้พุ่นตัวนี้
ผัว
มาย่องกันในป่าได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เออ
ย่องกันในป่าวะเนี่ย
หากะสิพ่อกันอันอันอันนั้นกันบางได้เนี่ย หลงกันนะกับพ่อกันนะอ้นเนาะ
เสียวหน่อยก็บ่เท่าจักเทื่อเสียวหน่อยก็ได้เฮ้ย
นางอ้นก็เลย เออโอ้ยเถ่าคือกันอะไรคน
เออบ่เท่าเลยเฮ้ยคือเก่า
ถ้า
อ่าเบิดเวียกแล้ววันนี้ย่องกันเอง
โตหั่นแหละ งามขึ้นอีก
มาย่องกันในป่าเลยพี่น้องทุกคนวันนี้เอาเอา
งามขึ้นอีก
ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพ่อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องทุกค้
บายเด
น เมื่อแกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้